สวัสดีครับอยู่กับผม Phat พาไป สวัสดีช่วง เช้ามืดนะ ตี 5:36 นาทีตอนนี้ วันนี้มาแปลกนะ <laughs> วันนี้มาส่งแม่บ้านนะ ภารกิจส่งแม่บ้านในเช้านี้เพราะว่า Pcx เนี่ยจะทำการ ซ่อมบำรุงนะ ในการดูแลบำรุงรักษานะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนท่อ วนหลายอย่างอะ ก็เลยต้องมาส่งแม่บ้านนะเช้านี้ มาแต่เช้ามืดเลยฮะ ตี 5:36 นาทีแล้วตอนนี้ อุณหภูมิดีฮะตอนนี้26 องศาโอ้โห โอ้ผมไม่เคยออกมาเช้าอะไรขนาดนี้เลยนะ นี่เป็นครั้งแรกนะ ตั้งแต่เข้ามาอยู่ที่อมตะนครชลบุรี เพราะว่าโรงงานผมมี3กะ บรรยากาศก็จะดูแปลกๆฮะ เงียบสงบดีฮะ เมื่อคืนฝนตกหนักเลยฮะ ช่วงประมาณตี 3 ตี 4นะ เสียงกบเสียงอึ่งร้องอีนาอีนาเลยตอนนี้ บรรยากาศช่วงเช้ามืดนะขี่ไปเล่าไปกับ Forza อีกเช่นเคยฮะมาดูกันสิว่าการเดินทางกลับบ้านของผม ระหว่างทางเนี่ยเราจะเจออะไรบ้างนะ ตอนนี้ก็ฟ้าเริ่มเปิดแล้ว บรรยากาศในนิคมอะ ตอนนี้ผมอยู่ที่โซน A อะ บรรยากาศก็จะดูแปลกตาไป ช่วงจะใกล้ๆจะเช้านะ ประมาณตี 5ทุกคนตี 5:30ก็เริ่มมีคนมาแล้วนะ น่าจะเป็นพวกระดับหัวหน้าฮะ พวกระดับหัวหน้าต้องมาแต่เช้านะ ไม่ได้ฮะเป็นหัวหน้าคนแล้ว โอ้รถเยอะเนี่ยรถเริ่มออกวิ่งเยอะอยู่นะก็ไม่ได้น่ากลัวนะช่วงเวลาเนี้ย อะไรเนี่ย <laughs> รถตู้ก็ชะลอนะ จะให้ผมไปเหรอ ไม่ต้องใจดีขนาดนั้นหรอกทางตรงก็มาได้ฮะผมรู้ดีอยู่ ตอนนี้อยู่ที่เลียบมอเตอร์เวย์ฮะฝั่งโน้นโซน B ฮะ ส่วนฝั่งขวามือก็คือโซน A ฮะเป็นโซนแรกของนิคมอมตะนคร บรรยากาศช่วงเช้ามืดนะ ดูแปลกตาดีฮะ ข้างหน้าก็คือเนินมรณะ จุดที่ปะถนนได้หนาที่สุดในประเทศไทยอะ ไม่ได้กินผมหรอกนี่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  <laughs> รอบที่แล้วผมโดนเต็มๆเลยโอ้โหเสียงนี่กึกเลยข้างล่างเนี่ย อันนี้จำได้แล้ว ผมก็ไม่ค่อยมาฝั่งนี้ไงผมวิ่งฝั่งนู้น ตี 5:39 นาทีฮะตอนนี้อุณหภูมิ 26 องศา เราแซงดีกว่านะ บรรยากาศช่วงใกล้ๆจะ6 โมงอะคึกคักฮะผมว่าคึกคักนะ เขตนิคมก็อย่างว่าแล้วไม่ได้น่ากลัว โอ้โกดังใหม่อะ ไฟมอเตอร์เวย์ก็สว่างมากทุกคนเรียกมอเตอร์เวย์ไม่มีไฟนะ มีไฟนะแต่เขาไม่ได้เปิด ส่วนฝั่งซ้ายมือนี่ก็คือเต็มระบบอะ เพิ่งวางเสาไฟ แล้วก็เปิดด้วยฝั่งนู้น โอ้สวยสวยสวยนะพระอาทิตย์จะขึ้นแล้ว ฟ้าเปิดแล้ว อุ้ยหนาวใช้ได้เลยเนี่ย26 องศาตอนนี้ ขี่มอเตอร์ไซค์ทุกคน โอ้หนาวใช้ได้เลยเนี่ยนี่ชลบุรีขนาดเนี้ย ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์นี่บอกได้เลยว่าเย็นเจี๊ยบ ผมใส่เสื้อแขนยาวแล้วตอนนี้ ยังถือว่าเย็นนะ โอ้ถ้าขี่รถขึ้นเหนือนี่ไม่ต้องพูดถึงอะอุปกรณ์นี่ต้องครบนะ เสื้อหมวกต้องพร้อมอะไม่พร้อมนี่อย่าหาไปอะ รับรองว่าสั่นแน่นอนนะ น้ำมันถังนี้ก็ หมดไปแล้วครึ่งถังอะ ขี่ได้190 กิโลทุกคนเฮ้ยถือว่าเยี่ยมเลยเนี่ย ปั๊มสีฟ้าเนี่ย ค่าเฉลี่ยอยู่ที่30อะ โอ้รถคันนี้ไฟสว่างข้างเดียว ที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็ลอดอุโมงค์มอเตอร์เวย์ปกติผมก็จะใช้เส้นทางนั้นแหละ วันนี้ก็ ขึ้นบนสะพานเลย โอ้โหตรงนี้นี่เสียงกบเสียงอึ่งร้องอะ โอ้โหเนี่ยเขาไปทำงานกันแล้วอ่ะ โอ้โห ตื่นแต่เช้าเลย โอ้น้ำท่วมน้ำท่วมทุกคน เข้าสู่เส้นทางที่เราคุ้นเคยฮะ โอ้คึกคักนะ ตี 5:43 นาทีโอ้บรรยากาศก็คึกคักแล้วอ่ะ เนี่ยบรรยากาศ บริเวณเขตนิคมนะ ขวามือก็ทางเข้านิคมอะ รถก็จะเยอะเนอะ ซ้ายมือก็ ทางออกมอเตอร์เวย์ฮะด่าน เก็บเงินพนัสนิคม พนัสนิคมหรือพานทองวะ <laughs> พนัสนิคมเนอะ10 9 8 7 6โอ้ รถคันนี้ฝ่าไฟแดงฮะ เดี๋ยวก็โดนย้อนหลังนะ <laughs> นะยังไม่เขียวเลยไปกันแล้ว โอ้ฝ้าขึ้นเต็มเลยตอนนี้ บรรยากาศมันเย็นนะข้างนอก ข้างในหมวกมันอุ่นนะ ฝนตกหนักเลยครับเมื่อคืนนี้ แทรกได้ไหมเจ้า สบายมากครับ Forza เนี่ย นี่คันแรกเลย ข้างหน้ามาแล้ว ต่อไปก็คิวผมแล้ว โอ้โหคนตื่นแต่เช้าเยอะนะดูดิ ยังไม่6 โมงเลยทุกคน แต่ก็คึกคักแล้วอ่ะเอ้ยบรรยากาศที่เราไม่ค่อยได้เห็นนะ โอ้ตัวรอตัวรอ Xmax นะ ผมก็ไม่พลาดที่จะ ชื่นชมรถหล่อนะ เห็นเป็นไม่ได้อะ แน่พี่ฮาร์เลย์เนี่ยไปคุยสาวแล้ว รู้จักกันหรือเปล่านะ <laughs> ไอ้นั่นก็ บ้าพลังอะ <laughs> เจียวอันโด ไม่รู้จะรีบไปไหน ผมน่ากลัวเจอคนจริงนะพวกแบบเนี้ย ไปขี่ดีๆก็ได้ฮะ ไม่ต้องไปปาดหน้าเขาหรอก บรรยากาศเช้ามืดนะที่อมตะนครชลบุรี บรรยากาศที่แสนจะคึกคักอะช่วงเช้ามืดก็ไม่น่าเชื่อนะว่าจะคึกคักขนาดนี้เมื่อกี้ผมไปส่งแฟนผมก็ประมาณ ตี 5นะตี 5ประมาณ ตี 5:20ก็ยังไม่คึกคักขนาดนี้แป๊บเดียวเองทุกคนใกล้จะ6 โมงแล้ว บรรยากาศคึกคักแล้ว อุ้ยน้ำน้ำน้ำ โอ้โห Forza เปื้อนเลย ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยววันนี้จะล้างแล้ว ก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะ ตอนแรกคิดว่าจะเปลี่ยวนะช่วงเวลานี้ แต่ก็ไม่เปลี่ยวนะ สบายสบาย นะบรรยากาศที่เราไม่คุ้นเคยอะ ปกติเวลานี้ ผมต้องลาพักร้อนนะอาจจะมีเครื่องน็อกอะอาจจะมีป่วยอะ เอ๊ะเมื่อกี้เขาขายกับข้าววะ <laughs> แวะไปซื้อกันไหม ไปซื้อกันดีกว่าวะ ซื้อก่อนไหม <laughs> เฮ้ยไปซื้อก่อนดีกว่า เหมือนจะมีขนมโบราณนะขนมห่อใบตองทุกคน เดี๋ยวผมไปซื้อก่อนดีกว่า ผมอยากกินนะ ขนมโบราณเนี่ย นะบรรยากาศก็เช้าๆแบบนี้ พาทุกคนมาดูมาชมนะบรรยากาศที่เราไม่ค่อยได้เห็นนะ มีอะไรขายบ้างนะ มีอะไรขายบ้างเจ๊ะ เดี๋ยวไปดูกันทุกคน
อะไร อย่าหลายโลก36 75
ผมว่าเนี่ยถุงหนึ่งอันนี้แหละ สองอย่าง ขนมอะไรกันเนี่ย
ไอ้คุณห่อหมก
ห่อหมกเหรอ
จ้ะ อันนั้นน่ะข้าวต้ม5 บาทขนม
อ๋อนี่ขนมอยู่นี่ ไส้กล้วยป่ะเนี่ย
ใช่
ไส้กล้วยเนาะ
ใช่
อันเท่าไหร่
5 บาทหมดเลย
5 บาท อันนี้ อันนี้ด้วย อย่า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 นะอย่านะ อย่านะ เห็นไม่ได้เลยเห็นโดมแล้วเดี๋ยวมันจะฉี่ใส่รถผม
50 60 70 บาทค่ะ ไม่รู้ว่าก็หลายนะ
โอเคทุกคนได้มาละ <laughs> ขี้เกียจออกมาอีกอะ โอเคได้มาแล้วครับกับข้าวเรา พร้อมกับขนมอีก ขี้เกียจออกมาคือออกมาแล้วก็ ซื้อไปเลยจะได้จบๆนะ บรรยากาศช่วงเช้าๆฮะ โอ้ดูดิน้ำยังขังอยู่เลยทุกคนตกหนักมากนะเมื่อคืน ท้องฟ้าเริ่มสว่างแล้ว ตี 5:51 นาที นะพระอาทิตย์จะขึ้นแล้ว อ่ะโอเคบรรยากาศประมาณนี้นะช่วงเช้าที่เราไม่คุ้นเคยก็พามาชมบรรยากาศบริเวณ นิคมอะในเขตนิคมอมตะนครเช้านี้ก็ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ